ทำอย่างไรชีวิตจึงประมาทน้อยที่สุด สติเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ดังพระพุทธดำรัสที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สติมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง หลวงพ่อจึงพยายามอย่างยิ่ง ที่จะเพียรฝึกลูกศิษย์ทุกคน ให้มีลีลาของสติในการดำเนินชีวิต นับเริ่มตั้งแต่การทำงานใดๆให้ทำทีละอย่าง เพราะการทำงาน 2-3 อย่างในเวลาเดียวกันนั้น สติย่อมเกิดขึ้นได้ยาก และการกระทำเช่นนี้ย่อมสร้างความสันทัด อันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมโดยตรง อีกทั้งยังเป็นการสร้างความไม่จำเป็นให้เกิดกับชีวิต ล้วนเป็นกิเลสทั้งสิ้น เช่น ขณะที่อ่านหนังสือ มือก็ไม่ควรถือถ้วยกาแฟ ถ้าจะอ่านก็ไม่ต้องกิน ถ้าจะกินก็ไม่ต้องอ่าน นับเป็นพุทธวิธีจัดระเบียบวินัยให้เกิดขึ้นกับชีวิต แม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นการดื่มน้ำ ท่านก็ยังนำมาสาธิตให้เห็น และเน้นให้นำกลับไปปฏิบัติที่ตนเองแม้ในเวลาก่อนนอน ให้ดื่มน้ำ1แก้ว และให้ดื่มน้ำทีละอึก ขณะกระทำนั้น จะต้องให้เกิดความรู้สึกตัวตลอดเวลา นับตั้งแต่อึกแรกที่ดื่ม อม กลืน และเริ่มอึกที่สองไปเรื่อยๆ จนหมดแก้ว วิธีการเช่นนี้ นอกจากจะช่วยฝึกสติให้มีกำลังแล้ว ยังจะช่วยส่งเสริมสุขอนามัยของผู้ปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นด้วยคนบางคนมักลืมว่า ก่อนออกจากบ้านได้ปิดไฟ ปิดพัดลมหรือยัง บางรายเป็นมากกว่านั้น เพราะไม่แน่ใจว่าใส่กุญแจบ้านแล้วหรือไม่ ทั้งนี้เพราะขาดสติ หลวงพ่อเคยตั้งคำถาม ถามลูกศิษย์ว่า ตอนแต่งตัวออกจากบ้านวันนี้สวมอะไรก่อน บางคนก็ตอบไม่ได้ท่านจึงแนะนำว่า พยายามทำชีวิตให้มีสติตลอดเวลา แม้เวลาใส่เสื้อตอนติดกระดุมเสื้อ ก็พยายามให้ทำความรู้สึกตัวขณะใส่ เช่น วันจันทร์ให้ไล่ติดจากเม็ดบนลงมา วันอังคารติดไล่จากเม็ดล่างขึ้นข้างบน วันพุธติดเม็ดเลขคี่ก่อนเลขคู่ วันพฤหัสติดเม็ดเลขคู่ก่อนเลขคี่เป็นต้น แม้การใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้าน ท่านแนะนำให้ใส่ข้างขวาก่อน ถ้าวันใดที่ออกไปแล้ว และลืมว่าใส่ข้างใดก่อน เป็นการบอกให้รู้ว่าขณะนั้นเราขาดสติ ภายหลังผู้เขียนจึงเข้าใจว่า ทุกอย่างที่ท่านสอนล้วนเป็นขั้นตอนของการฝึก เพื่อให้พวกเราได้ใช้ชีวิตไต่ขึ้นสู่บันไดของสติ เพราะสติ อันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนานั้น ทุกคนมีเพียงแค่พื้นๆซึ่งยังไม่มีกำลังเพียงพอที่จะก้าวสู่การปฏิบัติมหาสติปัฏฐานได้ และที่สำคัญผู้ที่ต้องการปฏิบัติเพื่อก้าวสู่ความพ้นทุกข์นั้น ทุกคนจะต้องผ่านขั้นตอน 4 ขั้นตามลำดับคือ 1. จัดระเบียบในเรือนใจ ซึ่งหมายความว่าจะต้องมีสติทำอะไรทีละอย่าง 2. เรียกชื่อให้ถูกต้องด้วยการเรียนรู้สภาวธรรมความเป็นจริงว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม 3. ตรงดิ่งในการมองคือเพ่งเล็งอารมณ์ได้แยบคายถูกต้องตามความจริงคือโยนิโสมนสิการ 4. มีความเนิบช้าเพื่อให้เกิดความสำรวมในการกระทำนั้นๆ คราใดที่ท่านพบเห็นว่าลูกศิษย์มีการกระทำที่นำไปสู่การขาดสติ ท่านจะคอยตักเตือนและหาหนทางแก้ไขด้วยการชี้ให้เห็นจุดบกพร่องที่พวกเรายังประพฤติกันอยู่ บ่อยครั้งที่ท่านต้องนำเอาหลักปฏิบัติเพื่อฝึกสติ 12 ข้อมาสอนและทบทวนเพื่อให้พวกเราได้สำรวจตนเองว่า สติที่เรามีอยู่นั้นสมบูรณ์หรือไม่เพียงใด นั่นคือ 1. จะต้องมีสติไม่ล่วงเกินคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและให้ความเคารพต่อผลของการปฏิบัติ เช่นไม่กล่าวว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป หรือปฏิบัติแล้วไม่เห็นมีผลอะไรเลย เพราะเมื่อสร้างเหตุผลย่อมต้องมีแต่อาจเป็นเพราะว่าเรามีเหตุอดีตไม่พอ หรือปัจจุบันความใส่ใจในงานของเรายังไม่ถูกต้องอีกทั้งยังขาดความเพียรจึงทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร 2. จะต้องมีสติรักษาร่างกายให้อยู่ในอาการสงบ สำรวมไม่ลุกลี้ลุกลน เวลานั่งมือควรประสานกันที่หน้าตักนอกจากจะฟื้นฟูสติให้มีกำลังแล้ว ยังจะช่วยให้บุคคลนั้นมีบุคลิกสง่างามด้วย 3. ถ้าจำเป็นต้องทำกิจใดๆไม่ควรลงมือกระทำทันที ควรสงบนิ่งสักนิดหนึ่งเพื่อเปิดทางให้สติมีกำลังมากขึ้น 4. ควรมีสติควบคุมร่างกายเมื่อมีสิ่งใดมารบกวนเช่น เสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า หรือมีเสียงดังมารบกวน จะต้องคอยระวังไม่ให้แสดงอาการผวาหรือสะดุ้ง 5. ควรมีสติเฝ้าดูอริยบถต่างๆให้เป็นปกติเช่น กำลังนั่งอยู่จะเดินออกนอกห้อง ควรทำความรู้สึกตัวจากท่านั่งไปเป็นท่ายืน ต้องทำความรู้สึกตัวในท่ายืนสักนิดหนึ่งแล้วจึงค่อยก้าวเดิน 6. ควรมีสติคอยควบคุมอริยบถที่คล่องแคล่วผิดปกติให้ไม่เกิดขึ้น เช่นพอนั่งปุ๊บไขว่ห้างทันทีหรือนั่งสั่นขา เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความไม่สำรวมแม้ขณะที่ทำงานอยู่จะหยิบปากกาหรือสิ่งของใดๆให้หันไปมองสักนิด ไม่ใช่ใช้มือคว้าไปตามความสันทัดที่รู้ว่าของวางอยู่ตรงนั้นตรงนี้เพราะเมื่อพลาดแล้วทำของตกแตกกระจายย่อมเกิดความเสียหายได้ 7. ขณะพูดควรมีสติคอยระวังการเคลื่อนไหวของมือเท้าศีรษะไม่ให้แสดงออกจนเกินไปหรือมากเกินความจำเป็นเช่น การพูดโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องใช้มือประกอบเพราะฝ่ายรับฟังไม่สามารถมองเห็นได้ 8. ควรมีสติในการพูด พูดให้ผู้ฟังเข้าใจชัดเจน ไม่ดังหรือเบาจนเกินไปและไม่ใช้วาจาทุจริต 9. เมื่อจะต้องพบปะกับบุคคลที่มีฐานะและการศึกษาต่ำกว่าต้องมีสติพยายามทำความคิดของตนให้เป็นที่ยอมรับของผู้อื่นและที่สำคัญเราจะต้องยอมรับเขาด้วย 10. ควรมีสติระลึกเสมอว่าจิตของเรานั้นเปรียบเสมือนช้างตกมันต้องคอยล่ามไว้กับเสาคือสติเพื่อไม่ให้หลุดแล่นไปกับกิเลสตัณหา 11. ควรหมั่นคอยพิจารณาตรวจสอบสภาพจิตของตนเองตลอดเวลาว่าขณะนี้มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล 12. เมื่อต้องอยู่ในชุมชนหรือมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นให้ระลึกถึงกฎ 11 ข้อที่กล่าวมาแล้วเพื่อเป็นการเตือนใจให้เกิดสติ ในเมื่อจิตซึ่งเป็นตัวรู้อารมณ์เกิดดับตลอดเวลาและเกิดขึ้นคราใดจะต้องมีเจตสิกซึ่งอาจเป็นฝ่ายดีหรือไม่ดีก็ได้เข้าประกอบเปรียบได้กับการเล่นเก้าอี้ดนตรีหากมีเก้าอี้หนึ่งตัวอันหมายถึงจิตก็ต้องมีผู้เล่นสองคนอันหมายถึงเจตสิก ผู้เล่นฝ่ายดีคือสติเจตสิกซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกุศล ส่วนผู้เล่นฝ่ายไม่ดีคือโมหะเจตสิกเป็นหัวหน้าฝ่ายอกุศล ซึ่งเจตสิกทั้งสองนี้จะเป็นตัวแย่งชิงเพื่อเข้าประกอบกับจิต หากสติได้นั่งเก้าอี้คราใด เท่ากับว่าขณะนั้นโมหะเข้านั่งไม่ได้ ฉะนั้นเราจึงควรฝึกสติให้มีกำลัง เพราะยิ่งสติมีกำลังและเจริญมากขึ้นเพียงใด ก็สามารถเข้าประกอบกับจิตได้บ่อยและมากเข้า ซึ่งจะนำเอาสิ่งที่ดีๆที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นกับชีวิตได้มากขึ้น ส่วนโมหะและเจตสิกฝ่ายอกุศลก็ย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ตราบใดที่สติยังครอบครองจิตของบุคคลคนนั้นอยู่ การกระทำเช่นนี้ล้วนเป็นการฝึกจิตเพื่อสร้างทางชีวิตให้พบกับความสุข ดังพระบาลีกล่าวไว้ว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้